สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
หนังสือด่วน เตือนถึงประชาชนในจังหวัดท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ระดับน้ำเขื่อนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แจ้งเตือนจังหวัดท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ น้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หกสิบแปด เวลา หกนาฬิกา น้ำในเขื่อน เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ น้ำไหลเข้า หกร้อยเจ็ดสิบสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เพื่อควบคุมระดับน้ำให้อยู่ในเกณฑ์เหมาะสม โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักชลสิทธิ์จะทยอยปรับเพิ่มการระบายน้ำจาก ห้าร้อย เป็น หกร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ยี่สิบสี่ กันยายน ห้าร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ยี่สิบห้า กันยายน หกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ยี่สิบหก กันยายน หกร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่งผลให้ระดับน้ำแม่น้ำป่าสักจะสูงขึ้นราว หนึ่งจุดห้าศูนย์ ถึง หนึ่งจุดแปดศูนย์ เมตร อาจเกิดล้นตลิ่งในพื้นที่ต่ำ เช่น ตลาดน้ำต้นตาลอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี ตำบลแสลงพันธ์อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรี ตำบลแก่งเสือเต้นถึงตำบลหินซ้อนอำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ชุมชนวัดสตืออำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขอให้ประชาชนเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ